สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เลขาธิการกกต.แจง ไต่สวนคดีอาญา หนึ่งห้าหนึ่ง พิธา ยังไม่จบ ต้องพิสูจน์เจตนา ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การพิจารณาคำร้องยุบพรรคการเมืองว่า คำร้องยุบพรรคการเมืองมีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรื่อง พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เรื่อง คงเหลือพิจารณา ยี่สิบสี่ เรื่อง ประมาณ สิบ พรรคการเมือง โดยส่วนใหญ่เป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ส่วนคำร้องเกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกล กรณีนโยบายหาเสียงที่เสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสำนักงานกกต.โดยตนนั้นในฐานะนายทะเบียนที่กำกับดูแลพรรคการเมือง ก็ได้มอบหมายให้สำนักงานไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย นายแสวงกล่าวต่ออีกว่า ส่วนกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ฝากคำถามมายังกกต.กรณีตั้งคณะกรรมการไต่สวนคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง สส ขอชี้แจงว่า สำนวนคำร้องดังกล่าวมีกระบวนการการพิจารณาเรื่องมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จ และเรื่องนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม ต้องรอพิจารณาว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างไร โดยเฉพาะจะต้องดูที่เจตนา หากไม่มีเจตนาก็ไม่มีความผิด จะต้องพิสูจน์เจตนาเนื่องจากเป็นคดีอาญา คำร้องอยู่ในกระบวนการสืบสวนอยู่ หากเข้าข่ายการให้คุณให้โทษ จะต้องมีการเชิญให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา แตกต่างจากเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคล และปรากฏในเอกสารราชการอยู่แล้ว โดยกระบวนการทั้งหมดอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเมื่อกกต.พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งตามกฎหมายมีอยู่ สาม ลักษณะที่จะทำให้พ้นจากตำแหน่งกรณีการถือหุ้นสื่อ โดย สอง ลักษณะแรกมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นแนวทางแล้ว ขณะที่กรณีนี้มีข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างกัน ซึ่งกกต.นั้นไม่ใช่คนตัดสิน เพราะผู้ที่ตัดสินคือศาลรัฐธรรมนูญ นายแสวงกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง อินเด็กซ์ สถานะแห่งมติ สิบเก้า กรกฎาคม ก่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ทันทีที่ผ่านด่านศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยไม่รับคำร้อง อันมาจากสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินในเรื่องของมติของรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม อาจทำให้หายใจด้วยความโล่งอก เห็นได้จากนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ตบเกียร์เดินหน้าโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ท่ามกลางความมั่นใจเป็นอย่างสูงจากพรรคเพื่อไทยที่ว่าการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเข้าสู่การพิจารณาจะผ่านรวดเดียว จบตามแผนสลายขั้วความขัดแย้งในทางการเมือง แต่เมื่อปะทะเข้ากับการออกมายืนจังก้าของนายรังสิมันต์โรม เจ้าของญัตติให้ทบทวนมติของที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมว่าถูกต้องและชอบธรรมหรือไม่ จึงไม่เพียงแต่หน่วยทะลวงฟันของ สองร้อยห้าสิบ สว ระดับนายสมชายแสวงการ นายเสรีสุวรรณภานนท์ รวมถึงนายประพันธ์คูณมี เท่านั้นจะบังเกิดความหงุดหงิด แม้กระทั่งนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ก็ต้องครุ่นคิดแต่ละก้าวย่าง อันมาจากนายรังสิมันต์โรม ด้วยความรอบคอบอย่างรัดกุมเป็นพิเศษอีกคราหนึ่ง เนื่องจากเด่นชัดว่าพรรคก้าวไกลมีการตระเตรียมในเรื่องนี้อยู่แล้วอย่างพร้อมมูล หากติดตามการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค ไม่ว่าจะเป็นนายรังสิมันต์โรม ยืนยันถึงการก้าวพ้นจากกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เสนอแง่มุมถึงความไม่แน่นอนของพรรคก้าวไกลในฐานะรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน เสนอเป็นเพียงมุกเป็นท่วงทำนองแบบทีเล่นทีจริงในความสับสนทางการเมือง กล่าวสำหรับพรรคก้าวไกลเมื่อมอบโอนสถานะในการจัดตั้งรัฐบาลไปอยู่ในมือความรับผิดชอบของพรรคก้าวไกล ก็ถือว่าโอกาสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้พ้นไปแล้ว ยิ่งเมื่อพรรคเพื่อไทยแสดงออกอย่างเด่นชัด ในวันที่ สอง สิงหาคมในการตัดพรรคก้าวไกลออกจากสมการอันเท่ากับฉีกทิ้ง เอ็ม โอ ยู ที่เคยร่วมกันเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมโดยพื้นฐาน ทุกอย่างจึงรวมศูนย์อยู่ที่มติเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมเท่านั้น มองจากด้านของรัฐสภา มองจากด้านของประธานรัฐสภา นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ยากเป็นอย่างยิ่งที่จะปฏิเสธสิ่งที่นายรังสิมันต์โรมได้เสนอ เพราะว่ามีความสมบูรณ์ครบถ้วนในสถานะแห่งญัตติ จะใช้กระบวนการปิดสภาเพื่อมิให้มีการพิจารณาเหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมาย่อมไม่สง่างาม จำเป็นที่ต้องนำญัตติเข้าสู่การพิจารณาตามกระบวนการ นี่คือสถานการณ์แรก ซึ่งที่ประชุมรัฐสภาจำเป็นที่ต้องสะสางก่อนเข้าสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีตามความปรารถนาความคืบหน้าณัฐชาแจงเหตุไม่โหวตนายกให้เพื่อไทยเพราะจับมือข้ามขั้วอย่าโยงปิดสวิตช์สวชี้เป็นคนละเรื่อง ที่รัฐสภานายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์การที่พรรคก้าวไกลนั้นไม่โหวตสนับสนุนนายกจากพรรคเพื่อไทยเป็นการผิดคำพูดที่เคยระบุว่าจะปิดสวิตช์สวว่า คิดว่าวาทกรรมที่บอกว่าพรรคก้าวไกลต้องโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์สวนั้นไม่ใช่เพราะตอนนี้สวกำลังใช้กลไกอำนาจของเขาในการบีบไม่โหวตสนับสนุนให้พรรคอันดับหนึ่งของประชาชนการปิดสวิตช์สวคือให้สวไม่มีความหมายในการโหวตนายกคือใช้เสียงของสภาล่างอย่างเดียวตอนที่เรานั้นรวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียงซึ่งถือว่าเป็นเสียงข้างมากจากห้าร้อยเสียงของสสฉะนั้นการปิดสวิตช์สวคือการให้เสียงของสสมีอำนาจมากกว่าแต่ตอนนี้สวได้ประสบความสำเร็จแล้ว ด้วยการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคอันดับหนึ่งและใช้กลไกในการบีบว่าจะไม่โหวตให้กับพรรคต่างๆนานาและบอกให้พรรคการเมืองนั้นๆกลัวสวโดยไปโหวตให้และมาบอกว่านี่คือการปิดสวิตช์สวซึ่งตนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง เป็นการบีบโดยทางอ้อมและเป็นการร่วมกันปิดสวิตช์พรรคก้าวไกลมากกว่าเมื่อถามว่าหากไม่โหวตนายกให้กับพรรคเพื่อไทยจะยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคสองลุงโดยชอบธรรมหรือไม่นายณัฐชากล่าวว่า ความชอบธรรมที่สุดคือการจับมือกันสามร้อยสิบสองเสียงนี่คือความต้องการของประชาชนมากที่สุดและเป็นเรื่องที่พึงกระทำได้ดีที่สุดด้วยเนื่องจากเป็นเสียงที่ประชาชนต้องการให้บริหารราชการแผ่นดินเราปฏิเสธไม่ได้ ว่าความต้องการของประชาชนในวันนี้ที่เลือกฝ่ายสามร้อยสิบสองเสียงมาอย่างถล่มทลายแต่ฝ่ายสามร้อยสิบสองเสียงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะมีเสียงอื่นๆมาแทรกแซงนั่นคือเสียงของสวและพยายามกดดันและให้ความเห็นต่างๆที่พยายามตีให้สามร้อยสิบสองเสียงแตกออกจากกัน ซึ่งเมื่อเขาทำสำเร็จในขั้นแรกแล้วจะรวมเสียงใหม่ก็แล้วแต่พรรคแกนนำในขณะนั้นที่จะตัดสินใจเขาจะจับมือสามร้อยสิบสองเสียงกันเหนียวแน่นและเอาเสียงอื่นมาบวกเพิ่มเติมก็สามารถทำได้หรือเขาจะตัดสินใจไม่จับมือกับสามร้อยสิบสองเสียงและไปดึงอีกฟากหนึ่งก็สามารถทำได้นั่นคือแนวคิดของเขา แต่ไม่ตรงกับแนวความคิดของพรรคก้าวไกลเลยไม่สามารถโหวตให้ได้ ความคืบหน้าพิธายันไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเองปมเสนอชื่อนายกซ้ำลั่นปัญหาของสภาต้องแก้ที่สภา พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำ ในสมัยประชุมเดียวกันว่าตนคิดว่าเป็นปัญหาของสภาดังนั้นควรจะแก้กันอยู่ที่สภา อย่างที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติหารือต่อที่ประชุมรัฐสภาไปแล้วตนไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสิ้นสุดหรือการเสนอชื่อนายกถ้าประธานสภาบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงไปต่อได้และคิดว่าปัญหาที่สภาก็ควรจะแก้ที่สภาเมื่อถามว่าจะยื่นเองหรือไม่เพราะมติที่ตีตกนั้นเนื่องจากผู้ที่มาร้องไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงนายพิธากล่าวว่าไม่ได้ยื่น อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของนิติบัญญัติก็อยู่ที่นิติบัญญัติส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ขยายเวลาการชี้แจงคำร้องเรื่องการหาเสียงแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่จะเป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลหรือไม่นั้นนายพิธากล่าวว่าตามปกติก็มีโอกาสได้ขยายว่ามันไม่ได้เป็นการล้มล้างอย่างที่กล่าวหา นายพิธายืนยันว่า ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยองหาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมเช่นเดิม